สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ ผม wat พระสวยนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ เป็นภาพเบาๆแบ่งปันนะครับ ผมหายไปหลายวันนะครับ ผมติดภารกิจนิดหน่อยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ เป็นพระหลวงพ่อใหญ่ วัดเกาะพานที่เกาะสมุยนะครับ เป็นรุ่น100 ปี มีกล่องนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ครับ ผมเอา300นะครับ องค์นี้ นี่ครับ พระที่เกาะสมุย เป็นเนื้อเงินครับ ผมเอาแค่300องค์ต่อไปเป็นพระนาคปกหลวงพ่อคูณรุ่นคูณพันล้านนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะ เนี่ยครับ ส้มๆเลย เป็นเนื้อนวะนะครับ คูณพันล้าน ได้มาองค์เดียวเองครับ รอบนี้ เอา300นะครับ คูณพันล้านเนื้อนวะนะครับ เอา300 บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อแพรนะครับ องค์นี้สวยหน่อยนะครับ องค์นี้มีกล่องเดิมนะครับ ผมเอากล่องไปไว้ไหนหรือเนี่ย องค์นี้มีกล่องนะครับ เป็นสมเด็จแพร5,000 เนื้อผงใบลาน นี่ครับ ข้างนี้นะครับ จะเป็นรอยตรงนี้ แพร5,000 ปี34นะครับ นี่ครับ เนื้อผงใบลาน พระมีกล่องนะครับ หน้าอกจะยุบๆตรงนี้หน่อยหนึ่ง จะโดนกล่องกดนะครับ เอา500นะครับ องค์นี้ เนื้อผงใบลาน หายากกว่าเนื้อเกสรนะครับ สมเด็จแพร5,000ต่อไปก็จะเป็นพระศิวลีปี16นะครับ ของหลวงพ่อแพรค่าแป้งยังเดิมๆเลยนะครับ พระศิวลี ปี16นะครับ เอา300นะครับ ต่อไปเป็นพระรอด หลวงพ่อแพรเหมือนกันนะครับ องค์นี้ปี114ครับปี14เป็นเนื้อขาว เป็นพระรอดจงอางศึกเนื้อขาวนะครับ เนื้อขาวกับเนื้อแดงนี่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยลงรักนะครับ จะไปลงรักแต่เนื้อดำ เนื้อขาวไม่ค่อยได้เจอนะครับ ผมเอา300เหมือนกันครับ พระรอดหลวงพ่อแพรนะครับ เนื้อขาวเอา300ครับ ต่อไป เป็นเหรียญ M16 รุ่น2นะครับ ปี33นี่ครับ มีพี่ท่านหนึ่ง สั่งผมไว้นะ ผมจำไม่ได้จริงๆพี่ ถ้าพี่เจอหรือว่าพี่ทักมาก่อนก็ทักผมมานะครับ ผมจำไม่ได้จริงๆเนาะพี่เนาะเนี่ยครับ เหรียญ M16 รุ่น2นะครับ ปี33ผมเอา300เหมือนกันครับ อีกองค์หนึ่งเป็นหลวงปู่โต๊ะรุ่น108ปีนะครับ เป็นพิมพ์ปลดหนี้108ปี หลังยันนะ นี่ครับ องค์นี้เอา350นะครับ108ปีนะครับ หลวงปู่โต๊ะ ต่อไปเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์ในหลวงร.9นะครับ เป็นกระบี่ยาว เป็นขอบจุดนิยม นี่ครับ เป็นกระบี่ยาวนิยมนะครับ สังเกตที่พื้นเหรียญนะครับ เป็นเหมือนขัดทรายแบบนี้เลยนะครับ เป็นวิ้งวิ้งเลยนะครับ นะครับ สวยมาก มีเม็ดผมมีลูกตานะครับ เนี่ยครับ เครื่องทรงเครื่องราชกระบี่ยาวนะครับ มีซุ้มจุดตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ เอา350นะครับกระบี่ยาวสวย สวยจริงครับเหรียญนี้ ต่อไป เป็นพระอูยานวัดราชบพิตรนะครับ นี่สวยวิ้งวิ้งเลยครับนี่ หูยานวัดราชบพิตรปี13นะครับจปร.พิธี ดีพิธีใหญ่นะครับในหลวงร.9ทรง เสด็จดำเนินเททองนะครับ นี่ครับ องค์นี้เอา700นะครับพี่ๆสวยนะครับ หูยาน ต่อไปเป็นพระพุทธ25ศตวรรษ องค์นี้เป็นพิมพ์พระศกจุดนะครับ สภาพก็ยังถือว่าน่ารัก เดี๋ยวผมลองส่องให้ดูนะครับพระดูง่ายนะครับ อยู่ในกรอบเลื่อมมาเลยพร้อมห้อย ผมไม่ได้แกะออกนะครับ จริงๆอยากแกะออกจะได้ส่องให้เห็นดูชัดๆนะครับ แต่ว่า บางทีพี่ๆท่านใดก็อยากจะไปห้อยเลย จะได้ห้อยเลยนะครับผมรับประกันพระแท้ดูง่ายนะครับ ไม่ต้องเห็นขอบก็ได้ครับนี่ครับ ยันลึก มีเส้นวิ่งในยันเพียบเลยนะครับ นี่ครับหน้าตาก็ถือว่า ยังโอเคโดยทั่วไปเลยนะครับเพราะว่าจมูกนี่ยังไงต้องโดนครับถ้าเป็นเนื้อตะกั่ว เนี่ยช้ำๆค้ำๆแค่นั้นเองครับแต่ผิวสวยๆนะครับ เดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยเจอแล้วครับสภาพแบบนี้นะครับ ผมเอา1,000นะครับ ผมขอ1,000นะครับพี่ๆองค์นี้ สภาพถือว่าน่ารักเลยครับ เดินหาตัวจริงยากแล้วนะครับพระสร้างเยอะก็จริง นี่ครับ องค์นี้เป็น ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อเพี้ยนนะครับปี57นี่ครับ มีโค้ดตอก ใต้ฐานนะครับวท.นั่นนะครับ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้ จะหล่อสวยมาก เนี่ยครับเห็นไหมครับ สวยจริงนะครับท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ เอา400นะครับ ยังไม่ได้แกะจากซองเดิมเลยครับผมเอา400นะครับท้าวเวสสุวรรณ วันนี้ได้หลวงพ่อวัดปากน้ำรุ่น6มาอีก2องค์นะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นหน้าเทวดา เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับ หน้านี้เราจะเจอพบเจอกันบ่อย ครับหน้านี้แต่สวยนะครับนี่เห็นไหมครับ แต่ว่าหน้านี้เป็นหน้ายิ้มเล็กครับเขาเรียกยิ้มเล็ก นี่ครับ หน้านี้ไม่ค่อยเจอนะครับ หน้าคล้ายๆพิมพ์แปะยิ้มนะครับแต่ว่า ไม่ใช่แปะยิ้มนะครับองค์นี้ เขาเรียกว่ายิ้มเล็กครับ นี่ครับ สวยสวยเลยนะครับ นี่ครับ คนละหน้ากันนะครับ ปากน้ำรุ่น6อันนี้มีใบฝอยเดิม นี่ครับสวยนะครับ คู่นี้ผมขอ650นะครับพี่ๆนี่ครับ ได้คนละหน้าเลยนะครับได้หน้าหายากนะครับ นี่ครับผมขอ650นะครับ พระ เดินหายากจริงๆนะครับเดี๋ยวนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นพระไม่รู้ที่นะครับเป็นเนื้อดิน เนื้อดินแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ มีแกบขาวเหมือนพวก เนื้อดินหลวงพ่อโหน่งเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ พระแห้งเก่าๆเลยนะครับ ผมไม่ทราบที่นะครับที่ไหน นี่ครับ เผื่อพี่ๆท่านใดทราบที่ผมเอา300นะครับ นี่ครับ ครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันกันเบาๆเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ ทักทายกันเข้ามา แล้วก็ แบบกลัวไม่ทันนะครับผมก็แบ่งไปให้บ้างขอบคุณพี่ๆจริงๆนะครับ ที่ยังนึกถึงกันขอบคุณครับ